พุ่นน่ะ อุ้ย เห็ดละโงกหลง โงกขาวจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เลือดขาลายอีกแล้วจ้ะ อุ้ย ห่วย เป็นเงาเลยตัวนี้ ขาลายจ้ะ อุ้ย ดอก คู่แฝดเลย ผึ้งเลือดพี่น้อง เห็ดตุปุเลยค่ะ งามแฮง อุ้ย ขางามๆ อุ้ย ดอกนี้แฮงงามแฮง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดอกงามแฮง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช้าวันที่ 8 ตุลา 66 จ้ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ พิกัดกะภูพระลานสูงแล้วจ้ะ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลจ้ะ ขี่รถเข้ามาจอดก็พ้อพอดีพี่น้อง เป็นเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง เอาสิโชคสิหมานมาลุ้นนำยายกรเด้อ มื้อนี้สิหมานบ่ ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง มันบาน อู้ย จะสิได้แฮงยังวะ บานก็เก็บเอาเนาะ มันยังแข็งดีอยู่พี่น้อง ที่หลัง นั่น ดอกยังแข็งดีอยู่เด้ โอ้ย เสียดายเด้อบาน โอ้ย หันมาเมื่อวานนี้ เมื่อวานเดี๋ยวก่อนก็กายมานี่ละ หันฝนตกแฮงก็เลยบ่ได้แวะมาเบิ่ง โอ้ย ดอกนั้นคือสิบ่ได้แล้วคือ ไหนคือเก่านี่ มันแข็งดีอยู่ ดอกนั้นบ่ได้ โอ้ย บักหลายดอกหนึ่งตัวนี้ ห้าหกดอกตัวนี้ ไป ขาลายจ้ะ อุ้ย ดอก คู่แฝดเลย ดอกงามๆเลย พี่ดอกนี่ นี่เด้ ยังหนุ่มๆอยู่ หามึงอีกก่อน มื้อนี้ก็มากับลูกเด้อพี่น้อง พญาคอนเราบ่ได้มา ติดธุระเรา บ่ออกไปทางผีบ่ เอามันไป หาบ่คักบ่เห็นเด้เห็ดผึ้งเลือด ดอกนี้เป็นเห็ดผึ้งขาวจ้ะ เอาไปให้หมากเห็นอีหลีเว้ย นี่มันเฒ่าถิ่ม โอ้ย นี่ นี่มันเฒ่า เฒ่าเปื่อยก็มี ดอกงามๆ ดอกจูมเลย นี่ดอกหนึ่ง คุณดอกหนึ่ง พี่ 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 สองดอกมันตัวนี้ อร่อยบ่ดอกนี้เนาะอร่อยเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดผึ้งเลือดออกเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก่อนก็ได้หลายเติบอยู่เด้ เห็ดผึ้งเลือด หาอีกก่อน ผึ้งเลือดอีกเลยพี่น้อง อุ้ยใส่ได้อยู่เด้อจ้ะนี่ อีกดอกหนึ่งดูพี่ ดอกบานที่กัน ใส่ได้อยู่พี่น้อง ยังแข็งดีอยู่ โอ้ยได้แต่ดอกพี่น้องดอกแข็งดีอยู่เด้นี่ นะ ไปเอาตัวบนก่อนเอาตัวนี้มาก่อนเอาตัวก่อนก็ได้ โอ้ยดอกจุ่ม มาเห็ดผึ้งเลือดคือเก่าแล้วพี่น้องพี่ ดอกนี้ยังแข็งอยู่นี่ นะ ดอกใหญ่ๆแข็งๆเลย ดีดอกนี้แห้งงามแห้ง พี่น้อง คุณน่ะขา ยังอยู่ วันไหนเบิดได้พี่น้อง ดอกนี้ดอกบานเนี่ยจ้ะแต่ว่ายังแข็งดีอยู่จ้ะ ดอกเกิดใหม่ก็มีพี่น้อง บานมีดอกจูมก็มีเนาะจ้ะ เห็ดทานจ้ะ อีกดอกหนึง โอ้ยหักจ้ะ จับแหงพอ เอาพี่น้องผึ้งเลือดขาลายจ้ะ ดอกจุ่มๆเลย สองดอก อีกดอกหนึงจ้ะ ขาน้องโยงจ้ะ ผึ้งเลือดขาลายดอกหนึงจ้ะ อุ้ยดอกงามงามแห้งคือเห็ดผึ้งเลือดจ้ะพี่น้อง เห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาจ้ะ เห็ดผึ้งตองจ้ะ เห็ดผึ้งเขาทองเหลืองจ้ะ เห็ดผึ้งเขาทองเหลืองจ้ะ ท้องมันสีเหลือง อุ้ยดอกนี้คืองามจ้ะพี่น้องผึ้งเลือดขาลายจ้ะ พี่น้องผึ้งเลือดขาลายอีกแล้วจ้ะ โอ้ย โอ้ยเป็นเงาเลยตัวนี้ เสียงคนเว้าเนาะ เสียงคนเอิ้นหากัน โอ้ย ดอกงามเลยนี่ พุ้นน่ะ ขาเห็ดซุ่มหวังเลย เบิ่งดอกนี้ใส่ได้บ่ โอ้ย ได้อยู่บ่น่ะ ดอกนี้ได้อยู่นี่ ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้จะเฒ่าแน่พี่น้อง เอาไปเป็นเสื้อเนาะจ้ะ เห็ดบัวดินจ้ะ บัวดินทองเหลือง ละโงกแดงจ้ะ โอ้ย ดอกงามแฮง มีดอกเดียวพี่น้อง บ่มีหมู่เลย ผึ้งเลือดพี่น้อง เห็ดตุปุเลยค่ะ งามแฮง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ หมู่นี่สามดอกจ้ะ นี่ โอ้ย ขางามๆเลย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้แฮงงามแฮง พุ้นน่ะ เลือดขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งแต้จ้ะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเลือดขาลาย กำลังออกใหม่ๆเลยพี่น้อง กำลังดอกน้อยๆเลยนี่ นี่ ติล่ะ เห็ดตุปุอยู่ กำลังพอดีแกง นี่ โอ้ย ตรงแน่ล่ะ พุ้นน่ะ ดอกงามแฮง มีดอกหนึ่ง สองดอก อุ้ย สามดอกพุ้นตัวนี้ โอ้ มันจงไว้ ดอกใหญ่กว่านี้เนาะ ใช่เบิดหรอบ่ เห็ดผึ้งเตี้ยจ้ะ มา มาพี่น้อง มา มา พ้อเห็ดละโงก นี่ล่ะ ดอกงามเลย อุ้ย ดอกงามคักงามแน่เลยบาดนี้ กีมบาดนี้ พุ้นน่ะ อุ้ย เห็ดละโงกหลง โงกขาวจ้ะพี่น้อง สองจูมงามๆเลย กะต่า เกียร์ใกล้สิเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง กะต่า ผึ้งเลือดจ้ะพี่น้อง ใส่ได้อยู่เด้อนี่ แต่ว่าแมงจะกินแน่เนาะจ้ะ แต่ว่ายังใส่ได้อยู่ ดอกใหญ่ๆเลย ผึ้งเลือดขาลายจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้องอยู่นี่ ดอกงามๆเลย นี่ดอกนี่ บุ้ย พุ้นน่ะ ตัวดอกงามๆเลย เปิดหน้าห่อจ้ะ เห็ดผึ้งดำจ้ะ ดอกนี้ดอกน้อยแฮงบ่เอาเนาะจ้ะ จ่งไว้จ้ะ พี่น้อง สิไปหาอีกจุดหนึ่งก็สิโง่เมือละพี่น้อง ก็ได้อยู่แน่อยู่จ้ะ ได้หลายเติบอยู่ ไปหาเบิ่งหม่องเก็บมื้อวานนี่ล่ะ ถ้ามันเหลือ เอาคนมาตกจังหมู่สิ ของพระเจ้าคิดจะได้ บ่ได้ออกทั่วไปเด้อพี่น้อง ออกเป็นบางหุ่มจ้ะ เห็ดผึ้งเลือด เก็บมาดอกแคกันพี่น้อง เห็นดอกแคงามๆ เก็บเอากัน ดอกแคอาว เอาไปเฮ็ด เอาไปหมกกบพี่น้อง ฟักกบแล้วก็ยัดใส่นี่นะ หนึ่ง แซ่บ ผมอำลำดี ขึ้นบ่ได้ แซ่บ บ่นี่ ดอกแคอาว กระบวนใหม่ๆ นี่หรือเปล่า ดอกมันหล่นใหม่ๆ หมากมันก็กินได้เด้อพี่น้อง ดอกแคอาว กินกับป่นกับตำบักหุ่งก็ได้
พ้อเห็ดบ่แม่
พ้ออยู่ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเลือดขาลาย
ดอกงามบ่
นี่เด้ ตุปุอยู่งามอยู่นี่ นี่เด้ดอกหนึ่งนี่ อุ้ย กำลังเกิดแถวเลยคุณ อุ้ย เสือมันขาวๆ เลย เอาไว้สักดอก ดอกหน่อย ดอกงามๆ เลย กำลังพอดีแกงเลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งเตี้ยจ้ะ อุ้ย ขามนั่น นี่ดอกนี่พี่น้อง ตุปุเลย นะ นี่พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกตุปุเลย ดอกนึง ดอกนึงดิ ตรงนี้ก็ยังใส่ได้อยู่เด้อ นะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มือกล้องเอ้ย โงกขาว โอ้ ละโงกขาวสิออกบ่พี่น้อง เห็นดอกสองดอกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ละโงกขาว อาจจะเป็นดอกสุดท้ายเด้อบ้านพี่น้อง สิได้กลับบ้านแล้ว ดอกงามอยู่ เห็ดถ่านจ้ะ ยอดเห็ดจ้ะ เต็มตาอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะ เห็ดละโงกเฮาก็ได้อยู่นะ ละโงก มีสามสี่ดอก ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดผึ้งเลือดขาลายเนาะจ้ะ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า